บ่
ยอได้ผู้หนึ่งยอซอยกันได้มันจะเอาขึ้นได้
ห้าห้าสิบโลบ่
ห้าสิบโลยกบาทเดียวเลยเนาะโพดโพดนี่
ข่อยอุกใจโลดคันว่าว่าขึ้นหัวคันใดน่ะ
เจ้ากัน เจียกคนคนเห็นอยู่บ่
ก็บ่มีไผเห็นก็โทรหาหมู่แล้วบ่แล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เอามาส่งเรือนแล้วก็พอดีหมู่มาหมู่ก็พาไปโรงหมอ
อื มใครจะบุ ใครแต่บ่อันนั้นลาย เนาะมาไปห้องหมอ
แม่น
เพิ่นพาไปห้องหมอเลยหมอหมอให้มาเฮือนบ่
แม่น อ่า หยิบในตีนสี่เข็ม
ยิบ
บ่ได้นอนบ่บ่ได้นอน
อืมใช้อันนะยิบมึงได้อันนะ
หยิบ
โอ้ยังเป็นบาทอยู่
มันก็ไคแหน่
อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เนาะ อืม ใครอยู่ระมัดระวังหน่อยเด้อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ของตุชิตที่หักแพงเบิดสุขุสุคนพี่น้อง พ่อๆกับตุชิตปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องพ่อๆกันในมื้อนี้บาดนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจาก เมื่อเช้านี้ตุชิตก็ได้ไปหาน้อง สา หลังจากนั้นตุชิตก็ได้ มาทางพี่น้องพี่น้องบาดนี้เนาะทางแก้งกระเบาบาดนี้ ทางบ้านดงพุง อ่า เนาะพี่น้องจำกันได้บ่เนาะน้องกุ้งและก็น้องก้อย เนาะ อ่า ที่ตุชิตได้ซื้อดินให้เนาะที่มอบดินให้ ที่อันพอหักอยู่อเมริกาแล้วก็ไอ้หักของตุชิตเนาะได้มอบดินให้น้องกุ้งแล้วก็น้องก้อย ก็โดนเติบได้มาเยี่ยมมายามเนาะมาในมื้อนี้ตุชิตก็ได้มี ของมาฝากเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็เป็นทางอันผู้ใหญ่ทางฝั่งไทยเนาะทางพอหักเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศ ก็เพิ่นก็ให้ อ่ามาเยี่ยมมายามมาหาเนาะ เพิ่นก็ มื้อนี้ก็ตุชิตก็ซื้อข้าวเอาข้าวมาหนึ่งกระสอบแล้วก็พร้อมเงินอีกจำนวนหนึ่ง ที่เอาสิเอามามอบให้น้อง กุ้งน้องก้อยเนาะ แต่ว่าน้องก้อยจะสิอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้วัน วันคาน วันคานเป็นมื้อที่ว่ามื้อเข้าโรงเรียนนะพี่น้องเนาะ ว่าน้องสาวนี่คนเป็นน้องสาวนี่ยังเข้าโรงเรียนอยู่เนาะบางเทื่ออาจจะไปโรงเรียน ในที่เล่าประวัติความเป็นมาน้องกุ้งและกับน้องก้อยให้พี่น้องฟังคร่าวๆเนาะแต่ เอฟ ซี ผู้มาใหม่อาจจะบ่เข้าใจ น้องกุ้งและน้องก้อยนี่เป็นเด็กกำพร้า พ่อเพิ่นเสียชีวิตแต่เพิ่นยังน้อยเนาะเหลือแต่แม่ แม่นี่ก็อยู่ไทยเนาะยังบ่มาเลยแม่นี่เนาะ มีแต่นานๆทีจะฝากเงินมาให้เทื่อนึงก็ฝากมาแบบ อ่าดำพัน ดำพันหรือว่าพันปลายจังซี่เนาะ หางานก็หายากคนละตกงานตกหยังแน่ เนาะ กับประมาณนี้แหละประวัติน้องเพิ่นคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปนำกันก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เนาะแล้วก็มื้อนี้ก็มากับทีมงานที่เก่ามีอ่าตู้เด่นปันสุกน้องตู้บี้ปันสุกแต่ว่าตู้คำเพิ่นมีธุระเพิ่นสัตว์เข้าสวรรณเขตผู้แหละพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่าแล้วก็เฮาเอาข้าวมาหนึ่งกระสอบแต่เก่าตู้ชิดจะเป็นคนย่อขึ้นมื้อนี้มีงานมาเนี่ยช่วงนี้นี่แม่นมอบให้ตู้เด่นเนาะหรือว่าตู้ยาว <laughs> หมู่ตู้ชิดนี่พี่น้องเนาะแต่เก่านี่ตู้ชิดเป็นคนย่อขึ้นป้าเอาตั้งใส่หัวขึ้นไปเลยเฮือนน้องกุ้งน้องก้อยก็ได้มานี่มีตู้เด่นเนี่ยเพิ่นยาวเพิ่นใหญ่เพิ่นสูงแหละมอบให้เพิ่นเนาะงานหนักๆเนาะโอเคพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบิ่งระบบข่าวโฆษณาให้แน่เนาะโอเคพี่น้องสบายดีเด้อตู้เด่น
โดยสบายดี
อ่าขอมอบให้เจ้าได้งานนี่
มอบให้เลยบ่
มอบให้อีก
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นอยู่เทิงเฮือนบุแหละบอกให้เพิ่นขึ้นไปเทิงเฮือนเพราะว่าอยู่ลุมมันบ่มีบ่อนนั่งเนาะ
เนาะโดย
กับอีกอย่างข้าวน้ำก็เอาขึ้นไว้อยู่เทิงพุ่นเลยเด้
เอาขึ้นไปเครื่องแล้วเนาะ
แมน
แล้ว
ขึ้นได้บ่
ขึ้นเลยไป
ไปตู้เด่นยังบ่เคยมาเทื่อเลยเนาะ
ยังบ่เคยมาเทื่อ
อ่าโอเคไปพี่น้องไปโอเคโอ้รถจอดตากแดดอะไรอันนี้ยังบ่ได้ป้ายอยู่พี่น้องเลย <laughs> โทรหาทั้งศูนย์เพิ่นที่นี่ว่าพังเบิ่งมือนี่เพิ่นว่ามันกำลังเร่งให้แมนพอดีครบกี่ช้อนฮอดหนึ่งเดือนได้ได้นี่เนาะป้ายรถเตรียมซื้อรถพี่น้องเลยเนาะป้ายรถตัวชิดออกนี่เลขเด็ดแน่นอนแหละอ่าใช้เข่านี่เด้อ้าวอึ๊บ
มื้อนี้เนาะ อ่ะข่อยฝากกล้องเจ้าได้บัด
ดีนิดนึงเนาะซื้อกระบะนี่พี่น้องเอ้ยใส่หันใส่นี่อย่างที่แหละโอ้ตู้เด่นดึงบาทเดียวโอ้ขาดบ่นะตู้ขวกรถกินนี่ฮะ
บ่ฮะ
ชุยนิดนึงบ่ก็อย่างนี้เนาะก็เล็กเนี่ยเนาะอ่าจะสิเอาขึ้นอะไรตู้บัตรนี่
เอาใส่หัวแล้วแหละ
ก็ให้เขาย่อขึ้นบ่
ฮะ
ย่อซอยบ่
ย่อบ่
ย่อได้พูดถึงย่อซอยกันได้มันจะเอาขึ้นได้
ห้าห้าสิบโลบ่
ห้าสิบโลยกบาทเดียวเลยเนาะโพดโพดนี่
ข่อยอุกใจโลดคันว่าว่าขึ้นหัวคันใดน่ะ
เจ้าก็
เจ้าก็ได้ยุ่น
โยนขึ้นก่อนตู้โยนเข่าขึ้นก่อน
ว่าบุรีอัน
มึงไงพอดีถึงพอดีถึงไงนี่เนาะชูกันนี่ไอ้นี่
ยอมขึ้นนี่สองขันก็ได้แล้วฮะ
บ่ดึงเลยแบบนี้โอ้ยง่ายๆนึงอันนี้เนาะสำหรับตู้เด่นนี่
น่ะ คะแนน
แต่สำหรับข่อยนี่เป็นงานที่ว่ายากที่สุดเนาะว่าข่อยเกิดมาสั่นตัวเอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
มีคนหัวข่อยได้คนหนึ่งกินนี่ดักหัวข่อยยุ่มยุ่มอยู่ข่อยว่า
ได้หัวเจ้า
ผู้นั่งอยู่ไทยกูก็กูตกแล้วตกแล้วตัวคนไหนเลยโอ้ยตู้ตู้มาหักเอากล้องในตัวเว้ย
กล้องบ่
มือมือจับเลยนี่แห่ง
พี่น้องไอ้เนาะ
การขึ้นก็ยังยากก็จะแบกเขาเนาะ
แห่งเกิดมาสั่นนี่เนาะ
โดย
แนวอื่นบัดไม่ได้สั่นได้ตัว
แม่นเนาะ
จิตใจ
จิตใจ
แมนจิตใจจิตใจ อ่า
ข่อยต้องได้ก้มเลยข่อยขึ้นมา
มันยังมาวันนี้คือมืดคือแท้บาทนี่
เนาะ มันลมบ่
เนาะ คือลึกลับแท้นี่
เพื่อนพ่อเบิ่ง
แต่เก่าอยู่นี่ซ่านเพิ่นได้แต่เก่านี่
ซานบ่
แม่น
เบื้องหัวขันไดนี่
แต่ว่าเพิ่นอัดเด้อบ่เนาะผู้ทางนั้น
จาก
แม่น
เอาสบายดีเด้อน้องกุ้งเด้อ ใช้ป้านี่บ่เข้าเอาไว้ใช้เข้า
ฮะอันน้องจับก่อนเด้อ
ไม่
น้องเขามาไหนอีเพียตัวเอ้ย
ในเนาะ
ใช้อันนี้ป้าคือมืดคือแค่บาทนี่
อ๋อปิดไว้ขี้ฝุ่นมันเกาะเพราะว่าบ่ได้อยู่
อืม
ไว้ใช้น้องล่ะ
เรือนนี้ตั้งเดือนหนึ่ง
ไว้ออกไว้ไว้นี่เนาะ
ตาเรียนแล้ว
อยู่เรือนน้อย
เดี๋ยวแป๊บหนึงเนาะ
อ่ะปงลงบาทนี่เนาะ
สบายดีเด้อน้องกุ้งเด้อเอ้ยน้องน้องก้อยบ่น้องกุ้ง
น้องกุ้งอีกคน
เออลืมชื่อเลยบ่ได้มา
อ่ะนี่เด้อ
บ่ได้มาทน
อืม เอาให้เพิ่นเน็บก่อน โอ้ย โอ้ย ขึ้นหัวขั้นใดน้อยเดียวก็เมื่อยอันนี้ตายได้มานี่หู้ได้ว่าตัวเองเฒ่าบาดนี่พี่น้องเลย ตุ้ยแห้งจังเนาะ อ่าโดนเติบแล้วบ่ได้เจอกัน ฮอดบ่เดือน
ฮอด
ฮอดบ่
แม่น
เออเอา คือว่า อัดไว้ไม่เบิดบ่นี่ไผอัดอันนี้
เราก็แม่เถิงอัด อันน่ะแม่เถิงอัดกับน้องเพราะว่า
ถ้าไม่เท่า
แม่น
เออไม่เท่าเพิ่นเอิ้นไม่เทือง
แม่เถิง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่เทิง
<chuckles>
ไม่ถึง
ไม่ถึง
เออภาษาไม่เท่าบ่นะ
คือว่าชื่อเพิ่น
บ่
ไม่เท่าเนาะ
อ๋อตามเอิ้น
ทั้งนี้เพิ่นเอิ้นไม่เทิง
ไม่ถึง
เออหากเคยได้ยิน
หากก็เคยได้ยินเธอแรก
ตั้งแต่เกิดเนาะ
โดย
แม่น
ไม่เท่ากับเจ้าอัดอันนี้เนาะกี่มาจึงปึงอยู่ แม่แน่ช่วงน่ะมันล่มเนาะ
แม่น แม่นแล้วก็ลงไปอยู่เรือนน้อยเด้เพราะว่าเราขึ้นเรือนบ่ได้
เป็นยังอ๋อ
รถรถล้มตอนนั้นเดะ
รถล่ม รถล่มบัดช่วงนั้นข่อยมาบ่ได้ช่วงเฮามีเวียกหลายๆรถ
อืม โดย
ช่วงยังบ่มีรถ
แม่น
ช่วงข่อยยังบ่มีรถใหญ่
โดย
โดย
ช่วงน่ะ
กับเวียกก็หลายแน่
อ่า อยู่เฮือนตัวได้เฮือนพุ่นบ่
แม่น
ได้อยู่พุ่นเลยบ่บัดนี้
อยู่อยู่ในเตียงอยู่ลุ่มหั้นแหละบ่ก็ไคแหน่ก็เลยขึ้นมานอนเรือนใหญ่ละ
พากันขึ้นมาพี่เบิดแล้วบ่บัดนี้
แม่นแต่ว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยังเฮ็ดอยู่พู้น
อ่า เออก็ดีคือกันเฮือนอยู่พี่กะเฮือนนี่นี่จะจังบ่เปื้อนเนาะ
บัดนี้ย้ายขึ้นมาเบิด
เวลาให้กินเฮ็ดอยู่พุ่นเด้
โอ้ยอยู่หลังนั้นบ่
หลังน้อยผู้หลังเฮือนน่ะบ่าวบ่
แม่น
โดย
เออบัดน้องไปใช้ชานี่น้องครับ
น้องไปโรงเรียน
สองคนเลย
บ่อีกผู้หนึ่งไปนำแม่เฒ่า
ผู้น้อยนะ
เออเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเก็บกุ้งนำแม่เถิงเพิ่นว่า
เออไม่เท่าไปใช้ไม่เท่านะ
ไปเอางัวไปปล่อยแล้วก็ไปหากินเลย
เออเอางอไปปล่อยไปหากินตู้เล่นหากมาเท่าเดียว
โดยมาเทื่อเทื่อแรกเลย
อืม
แม้แต่ผ่านทางก็ยังบ่เคยผ่านเลยทางเส้น
ลูกสาวเขาได้นี่นะ
ลูกสาวบ่
แมน
โดย
อ่า ลูกสาวเจ้าอีกคนหนึ่งได้นี่
แม่นยังอีกสองคนได้นี่เพิ่นไป
นี่สองคนบ่
ยังสองคน
ไปโรงเรียนคนหนึ่งไปนำแม่ตู้คนหนึ่ง
เป็นได้เข่าเข่าเบิดเลยล่ะ ข้าวกินเอามาตอนนั้นเบิดแล้วบ่
ยังอยู่หน่อยหนึ่ง
ยังพอดีเลย
เพิ่นเอาข้าวมาให้อีก
<laughs> พอดีเอามาเติมให้เลยเติมให้เลยเป่าหนึ่ง
โอ้เป็นเป็นเดือนยังบ่เบิดเนาะสงสัยประหยัดอีหลี
เอากิน
น้องเพิ่นกินสี่คน
ปกติ
สี่เอาข้าวเช้ากับโบกิน
เนาะ
บางทีนะข้าวเที่ยงกับ
ข้าวเที่ยงก็
แม่น
โบกิน
บ่กิน
คือเอามาแล้วถามกินข้าวแล้ว
แม่น
เออ
บ่คือมื้อนี้กินแล้วบ่ข้าวเช้า
กินข้าวเช้าประมาณแล้วเที่ยงแลงแล้วเลย
อื ม
มีแต่แม่เฒ่ากับผู้น้อยกิน
อันผู้น้อยผัด
สองคนบ่ได้กินบ่อยาก
มันเป็นฮีตทางบ้านบ่
บ่
ส่วนบุคคลฮีดส่วนบุคคล
เราบ่กินเอง
อ๋อจะทำเป็น
นี่เป็นฮีดอดข้าวเนาะ
ฮีตทางบ้าน แม่นจังว่าบ้านนี้เพิ่นอดเขาย่านว่าเนาะ
เอออา
แต่ก็อย่าจะอดหลายเลยกินแค่น้อยนึงยันกระเพาะกินน้อยนึงเฮาบ่อยากก็กินแบบพอห้องท้อง
เนาะ โดย
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้กินกันเรื่องได้แหละมันบ่
แม่น ลืมบ่ได้กินน่ะ
บ่ได้เจ็บท้องบ่ได้หิวบ่
บ่ได้กิน บ่กินแต่ข้าวเช้าบ่ได้กินข้าวเที่ยงตั้งแต่
อื
ตั้งแต่เรียนพู้นแหละ
ม อื
แล้วก็ลืมมาเลย
ม บ่ได้ดอกข่อยบ่ได้
ใส่สีขาด
บ่ได้ยันมีแนวยันตะแอกเข้าสิง
เออ
ตะแอกกันในหนังเด้หนังจมลงไพ่อันจมลงไพ่น่ะเคยเบิ่งบ่อัน
โดย
ต่อโจ
คนตัวใหญ่อันเราถือถือแอกน่ะ
เออ
โดย
เราไปปล้นควายของในห้อยสิงเด้
โอ้ย
แล้วจอบในนองขี้ตมหนึ่งข้าวสุกหรือบ่นะวะคือตุเรียนเนาะบางแรกกัน
ไม่ว่าจะเบิ่งนั่งร้านของเลยนะ
ว่าจะคือตุเรียนนะฮะหนึ่งข้าวสุกหรือบ่อยู่ข้าวแล้วนะประมาณนั้นประมาณบ่ได้ดอกข่อยบ่ได้
เออ หิวเข่าหิวเข่าเขาบ่
อืมเจ้าบ่ได้ไปใช่บ่ซะละ
บ่
บ่ได้ไปตัดอ้อยบ่ช่วงนี้ตัดอ้อยคนมันบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปหาก็ย่างได้
เ
หากันย่างได้
หากอันนี้
ออแม่นเนาะเป็นอะไรทอดหมูบ่หรือว่าตัวเองครับเอง
ตัวเองขับเอง
รถไผอะนะ
รถหมู่
รถหมูบาทนี่เจ็บให้อันเจ็บเจ็บแห้งเติบบ่
เจ็บ เราเจ็บแรงกว่า แต่ว่าหมู่บ่ได้เป็นหยังหลาย
บัดรถได้ซะ
รถก็เพ
มุนพุ้ย
แม่น
เป็นอะไรเจือกเองบ่
แม่น หลีกรถเขาเจ้า
เออตกคุ้มบาทนี่
แม่น
ไผครับ
อืม
ทางเส้นนี่บ่ทางไอ้ชุมเจ้านี่บ่
แม่น
โอ้ทางไอ้มีแต่คุม
ทางดินเฮ
แม่คุ้ม
แม่นดินแฮมีแต่คุมมึงแน่เอาขี่มาน่ะ
มาเพิ่นมีแต่เอาหินมาใส่แต่เพิ่นบ่ได้เอายางมาเทเดะ
โดย
แม่มันก็เลยเป็นหมักหิน
มัน มัน
อืมโดย
เป็นหินแห่หินยางเนาะ
อืม
แต่รถชี้ชี้ยางข่อยยังจะจักเจือกกันเลย
โดย
ขี่มาทางนี้นะ
เนาะ
รถเจือกรถลีกรถรถไปถือขี่หินรถเจือกเลย
แม่น
กลางคืนบ่กลางเว้น
กลางวันว่าสิพากันไปเอาน้องสาวอยู่โรงเรียน โรงเรียนน้องบ่ได้เข้าเดะ
อืมโรงเรียนอันข่อยช่วงอะเด้อันกายมานี่
แล้ว อยู่บ้านมีหยังกิน
บ้านกินนี่แล้ว
บ้านบ้านหนองพัง
น้องน้องน้อง
ดงพัง
หนองพังหนอง
สะพังบ่
น้องสะพัง
ผือ
น้องสะพังนี่แหละนี่ที่เฮากายมากินนี่ข่อยช่วงอยู่
โอ้โดยโดย ไกลเติบได้เนาะ
โดยกัด
ไกลอยู่แต่กับบ่ไปไหนเนาะประมาณสามลักนี่แหละเนาะข่อยกายมาข่อยท่วงอยู่ว่าโรงเรียนของน้องก้อยเจือกคนคนเห็นอยู่บ่
โดย
ก็บ่มีไผเห็นก็โทรหาหมู่ แล้วบัดแล้วเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็เอามาส่งเรือนแล้วก็พอดีหมู่มาหมู่ก็พาไปโรงหมอ
อื มใครจะบุ ใครแต่บ่อันนั้นลาย เนาะมาไปห้องหมอ
แม่น
เพิ่นพาไปห้องหมอแลหมอหมอให้มาเฮือนบ่
แม่น อ่า หยิบในตีนสี่เข็ม
ยิบ
บ่ได้นอนบ่บ่ได้นอน
อืมใช้อันนะยิบมึงได้อันนะ
หยิบ
โอ้
แล้วก็ไคแหน่
ยังเป็นบาดอยู่เนาะ
อนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
อืมใครอยู่ระมัดระวังในเด้อใครอยู่บ่ถึงหน้า
แม่น
เด้อ
ถูก
แม่
เป็นแป้ว
หน้าก็ถูกบ่
เจียโชมได้อฮะ
เป็นแป้วอะไรนี้นะ
บ่เป็นกะใครอยู่หน่อยนึงบ่นี่บ่มันตานี่บ่
เดน
เห็นอยู่หน่อยนึงยิบคือกันนั่นกะ
บ่ บ่ได้หยิบ
เออมันเป็นมันมันมันแหมัน
มันแตก
มันแตก
มันแตกซื่อซื่อ
แต่ว่ามันเริ่มแห้งเลยมันบ่ได้เห็นปานใดเนาะ
เออบ่เห็น
โดยคันบ่สังเกตก็บ่รู้ซั
แค่แบบแป้วบอนตีนมันถึงหน้าแล้วโอ้ยบ่อยากขึ้นเลยผู้สาวซ้ำเนาะ
โดย
กำลังใหญ่เป็นสาวครับระมัดระวังในเด้อบัดนี้เด้
โดย
อย่างขี่มาจังมื
ย่างทิดหนึ่ง
อย่างขี่มาขี่มาดีเลยขี่มาอะไรเด้อ
ทิศหนึ่ง <laughs> ดีบ่ตุสิทธิ์
เอ้าบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเครื่องถามผู้ใดฮู้อยู่ทางฝั่งไทยนี่คอมเมนต์มาเด้อแต่บ้านเฮานี่จากว่าครูไล่เด้
โดย อ๋อต้องได้ย่างเนาะ
คะแนนแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอิสังนี่เนาะ
แมนแปลว่าซ้ำในซ้ำอย่างนี้ย่างนอนย่างขี่มาแห้ง
เนาะ
เอาขี่มาทิ้งใช่แบบว่าเฮาวันแบบเดียวกับเฮาอยู่กรรมนั่นมันบ่
แม่น แต่อยู่กำบ่ได้ใส่
แบบคือเราเอา
ใส่แต่ใบหน้า
ใช่แต่ถอกแต่ทานน่ะนะ
เออใส่ใส่แต่ถ่าน
แต่นี่
ย่างขี้ม้า
ใช่ขี่มาเด้อันนี้แต่ก็ยากเติบแล้วรอรอหาขี่มานี่ก็ยากเติบ
มันมันบ่มีกลิ่นบ่ไอ้ตุสิ
ใส่ ใส่กระดูกก็ได้
อ่ากระดูกมา
บ่
กระดูกยังไงนะ
กระดูกหยังก็ได้ขอให้เป็นกระดูก
อ๋อกระดูก
กระดูกแห้งครับบ่
งัวกระดูกกระดูกหมูก็ได้
แม่นกระดูกแห้งแล้วก็ใบหน้าใบเปล่าอิหยัง
อ๋อ
ใช่ใช่บ่ขี่มาเจ้ากินนี่
ใช่
มันสิยากนะเพราะไปรอหาขี่มาเนี่ยขอโทษนะเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ โดยๆเนาะ
เออ
อันนี้ก็คือบ้านเราเนาะบ้านเรานี่คันคันรถล้มรถหยังนี่สิไปย่างไว้นั่นแหละส่วนหลายเนาะ
เจ้าคือบ่โทรหาข่อยคือบ่บอกแน่ว่าอันของบอกอยู่ว่าเป็นอย่างใดโทรหาแน่
อ้อ ก็บ่ได้โทรตอนนั้น
โทรหาหมู่ใครอยู่มีหมู่เนาะ
แม่น ก็บ่แม่นหมู่ดอก เป็นพวกรุ่นอ้ายรุ่นหยังนี่แหละแต่ว่าก็โทรบอกน้องแหน่
อืม
น้องก็บอกเขาเจ้าอยู่ในนั้นแหละ เพิ่นก็มา
แต่ว่า
พาไปโรงหมอ
เพื่อเฮาสิมากันมันก็ไกลเติบเลยเนาะ
โดย
สามสี่สิบกิโล
บ่คันคันน้องเพิ่นบอกเรารู้เราก็สิมาแต่ว่าเราบ่รู้เนาะอีกอย่าง
ก็มา มา แต่ว่าเฮาขี่รถจักรช่วงน่ะขี่รถจักรก็มา
โดย
ช่วงน่ะเนาะแต่สิยืมเอารถใหญ่ในเฮือนแล้วมาก่อนแต่ว่ามันขมะขมังบัดนี้ตอนตอนช่วงจังโมงอะนะเถือกนะ
อืม
ตอนเที่ยงเที่ยงอะ
อืม
เที่ยงช่วงเฮาไปเวียกพอดีเนาะ
โดย
ช่วงเฮากำลังขับรถไปเวียกแต่ช่วงนั้นเฮาสิอยู่แถว
ดงมะแงว
ลงบางแง้วนี่แหละข่อยว่าแต่ที่ค่าเดียวคันแลลงมากอะเนาะ
โดย แม่น
บัดนี้รถค่ารถค่าหยังได้แปลงให้เพิ่นบ่แปลงให้หมู่บ่ด้วยได้
ก็เพิ่นเว้าเพิ่นบ่เอานำ เพราะว่าไปนำกัน พ่อแม่เพิ่นก็บ่เอานำ
ไปนำกัน พ่อแม่เพิ่นก็ดีเนาะ
แม่น เพราะว่ารู้จักกันมาโดนเดะ
คือว่า
หมู่คนคนอยู่นำนี่บ่
เนาะ
แม่น อยู่แถวนี้
แม่นบ่คนนั่งนั่งอยู่ตารางอ่ะบ่
แม่น รถเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ
เนาะ ก็ถือว่าดีเลยตุสิทธิ์เลย
คันบางคน
รถเพเป็นคันนี่ก็บ่ได้เอาเงินเอาคำนำเนาะ
เนาะ
บ่เพิ่นก็มีนำเดะ
แม่น
เพิ่นมีเพิ่นเป็นคนมีแน่
โอ้
เออเพิ่นก็มีแหน่
รถเว็บไทยบ่รถเพิ่น
แม่น
เว็บไทยอีกได้
ไทย
รถเพิ่นก็
ตัวเอ้ย
อีกเนาะ
รถเพิ่นก็สองคัน
โดย
อ๋อลงตาได้เป็นบ่ตุ้มคนปุ้มเลยเป็นบ่
บ่ควรดอกคนเลยกิ้งรถ
อืมคนกิ้ง
รถก็ไปต่างหาก คนก็ไปต่างหาก
กันนอกก็ไม่ได้ใส่อีก
แม่นบ่ได้
อ่ากันนอก
น่ะเนาะ
ใช้
ก็บ่ใส่อันตราย
อันตราย
ใส่เด้อกันนอกเด้อคำชี วันนี้นะใส่กันนอกแน่คันก้าวเอาไปไกลนะ
โดย
มันกันได้ทั้งแดดกันได้เบิดทุกอย่างกันลมอีก
แม่น
เวลาเกิดอุบัติเหตุเทื่อตาเจ้านี่มันไม่ได้เป็นได้แป้วหาคันใช้กันนอกนะ
โดย
มันกันเด้ อืม
กันทุกสิ่งทุกอย่าง
ตั้มหรือคน ไหลไปเลย
ไหลไปเลย
ชวนหัวเมื่อขึ้นมาเลือดเต็มเบิดตีนบัดนี่
เต็มเบิดในตีนในหน้าในนี้นะในนี้พร้อมในนี้ก็เป็นแป้ว
อื ม มันแตกเลือดแตกไหลออกเลยบ่ในแก้มกัน
แม่น
อืม เนาะ
แต่ว่าเอารถขึ้นแล้วก็พากันโทรหาน้องนั่งในนั้น แล้วก็มีเพิ่นกายทางแล้วเพิ่นก็จอดรถ
อื ม
แล้วก็เอาทางเรามาส่ง
ไม่เท่าไม่เท่า มาพี่ก่อนบ่ต่ำที่แรกนะเจือกที่แรก
แม่น แล้วก็
ไม่เท่าอยู่เฮือนบ่
บ่
ไม่เท่า หนึ่งใจนี่ ญาติ
ย้านเนาะ
สองนี่ญาติคนในเฮือนให้เพราะ
โดย
แม่น
ตอนนั้นนะแม่นบ่
แม่น
ญาติแต่ว่าญาติแต่ว่าเจ็บกับญาติให้นี่ญาติให้หลายกว่า
ย้านร้ายหลายกว่า
ย้านให้หลายกว่า
เจ็บบ่ปานใด
เจ็บบ่ปานใดเนาะ
เจ็บบ่ปานใดญาติให้ญาติเป็นโทษนี่หลายกว่า
แล้วก็เออ แม่น แล้วก็ย้านเพิ่นร้าย ย้านรถเพิ่นเพนะ บ่ได้ห่วงตัวเองเลยตอนนั้นห่วงรถ
อ่า ข่อยก็เคยคือกัน
อืม เนาะ
ข่อยซ่อนกระมูรถนั่นรถข่อยอ่ะนะรถเทน่า
โดย
ข่อยเฮียนมเจ็ดโอ้วัยรุ่นเนาะ
<chuckles> โดย
เท่แหละขับรถ รถดังๆโซ่ดังๆนะ
เออ
ทางโค้งบ้านนี่
อา
ไปเข้าเฮียนอยู่เหนืออยู่อยู่น้ำลุง
แน่ได้นอนหยอดข้าวต้ม
เกือบตก เกือบตกภูหากบ่ได้เจ็บแล้วข่อยนะบ่ได้เจ็บ
ป๊า อา รถนี่หมุนเลย
มันผลิตหมักขี้หินคือกันอันนี้กะแต่ข่อยหมักขี้หินเท่ากับปั้นนี่ได้หมักขี้หินหินแห้งหินอย่างนะ
อืม
เขากำลังเช็ดทาง
โดย
เอ๊ะมา บอกขี้หินคิดว่ากองขี้งัวพี่น้องไอ้
<laughs> เจ้าเราสิเหยียบเลย
ข่อยนะ เหยียบ เหยียบมันก็หักบึ้มแล้ว
<laughs>
หักแล้วแหละเนาะ
เนาะ
เออ
หักไอ้ลงกา
เกือบบ่ได้ช่องตีนเนาะ
รถทางบ่แม่นทางยางคือเจ้าไรทางแดงควันกุ้ม รถแนมบ่เห็นหยังเลยแนมนี่กุ้มบัดขี้ดินบัดขี้ดินลมพัดขี้ดินไปบนรถเห็นจมูกกองย่ออยู่ทั้งข้าง
โดย
ผู้เจ้าก็คานขึ้นมาจับรถขึ้นมาบาดนี่ อันขาเหยียบหนองงอเลย
งอเลย
ขาเหยียบขาเล็กอย่างน่ะเพเบิด
โดย
มาเบิ่งมือหักข่อยไปใส่เสื้อแขนยาวใส่หมวกกันน็อกได้ข่อยนะ ก็
อ๋อนี่ก็ใส่แขนยาวแต่ว่า
อ่า
มัน เอาบ่อยู่
มือมือตีนข่อยนี่บ่ได้เจ็บข่อยมาเจ็บอยู่แขนศอก
อืม เป็นศอก
อืม
เวลาข่อยลงแล้วข่อยเอาแขนศอกครึ่งเด้ไถไปเลยเด้
โดย อืม
คือเด็กคือแก่กันนี่วะตาดไปมันหมู่ข่อยมันอยู่กับรถหมู่ข่อยนะหมู่จะพูดอยู่ในรถ
เออ
ติดรถเลย
ย่าน
อ๋อ
หนึ่งบ่ได้ย่านตัวตัวเองนี่บ่ได้เป็นห่วงแล่นมาเอาหมู่
อืม
ย่านหมู่ตาย
โดย
แล้วก็รถเป็นห่วงรถ
เป็นห่วงรถอีก
แม่นคือกันกับเราเลยเป็นห่วงหมู่กับรถ
อ่า เป็นห่วงรถแต่ก็ย่าน
แต่บ่ห่วงตัวเองเลย
แต่ก็ย่านลุงให้บาทนี่ของเนี้ยไปลิ้นเด้
ไปหลิ้นเนาะกลางคืนอีกบ่
อ่า บอกกลางเว้น
กลางวัน อ๋อ
มันนี่เราใครจะมีชุกศาลาอยู่แถวใกล้หัน แปลงรถแล้วย่อย่อรถขึ้นกับแบะเข้าไปซักยาให้หมู
เออ
ยันหมูซ้ำในแล้วก็ซักตัวเองพร้อม
เออ
แฮงบ่ได้ยอมนะฮะไปดินต่อเลยไปเลย
ไปเล่นต่ออีกอ๋อเนาะ
แม่น ไปลินคอยไปลินต่อเลยไปเอาไปรุ่นให้พี่น้องไปรุ่นมันก็ผ่านผ่านมาหลายๆต้องผ่านมีแต่ว่าแต่ข้าหันมาก็มีสติขึ้น
เออวัยรุ่นเนาะ โดย
โดย
ค่อยๆกะขับรถกับบ่ได้เคยเกิดอุบัติเหตุจักเทื่ออันนี้ก็คันมุ้ยมันกี่หินก็ย่านบ่เจือกดอก
เนาะ
แม่น คันหนทางดีก็บ่เป็นหยังแต่หนทางมันบ่ดีเด้บ้านเรา
อ่า
แต่ก็อย่ามันเนาะคือว่าพาดเคราะห์ไป
ระวังบัดนี้นั่นขี่รถเวลารถใหญ่รถหยังเขาสิแซงได้หลีกเขารถ
แม่น
อ่าครับเห็นรถใหญ่รถสิบล้อสิบล้ออะไรอย่าไปแซงเขา
โดย
นอกจากว่าเขาขี่ซ่าอะไรแหละเขาแซงเขาก็เบิ้งรถ
แม่น
กะหาว่ามันวิด
แม่นกาวิทอันตรายเด้คำว่าเจือกนี้ปุ๊บรถใหญ่ขี่หลังนี่แห้งเหยียบซ้ำอีกรถโอ้ย
แม่นแหล้ว
พอแห้งอีกเนาะ
โดย
เบิดเลยบ่ได้คนอยู่บ้านจะเป็นอะไร
พออั่นมาฮอดเรือนแม่ตู้เพิ่นว่าได้บัดนี้
อืมเพิ่นไม่ตู้บัดไม่ตู้มา
เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเด้อ เพิ่นก็จ่มแล้วเพิ่นก็อย่า เพิ่นก็เบิ่งเรา
อืม ย้านว่าเพิ่นตกใจเด้เนาะ
อืม เพิ่นก็สิบ่อยากเพิ่นก็
มีแต่น้องสาวแหละเป็นห่วง ไห้อยู่แต่โรงเรียนพู้น
อืม ฮู้ว่าเอื้อย
อ๋อ
แม่น
รถเจือก
จนมาแต่โรงหมอเพิ่นยัง อันนั้นเพิ่นยังไห้นำอยู่
อ่าเบิดสองคนน้องหรือว่าให้แต่น้องสาว
ไห้แต่น้องสาว
เอาน้องผู้น้อยเนี่ยยังบ่จักเนาะเนาะยังบ่จักเป็นห่วงนะ
จัก จักปีแล้วบ่อันตุสิตมันน้องสาวลูกผู้น้อยน้องผู้น้อยน้องผู้ที่สองเพิ่นนี่จักปี
สิบสามบ่
สิบ แม่น
สิบสามเพิ่นนี่สิบสี่สิบห้าแล้วบ่จักบ่ปีใหม่เบิดแหละสิบห้าแหละ
อืม สิบห้า
แต่ว่าเพิ่นนั้นบ่ได้เข้า
สิบสาม
ที่จริง ที่จริงก็เขาเจ้าใส่ในสำมะโนผิด แต่ว่าที่จริงสิบหก
ที่จริงสิบห้า สิบหกแหละอื
โดย
ใส่ในสำมะโนน่ะเพิ่นใส่ผิดซื่อซื่อ
ม เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนเพิ่นออกเพราะย้อนว่าทุกข์ยากตัวเด่น
โดย
ออกให้น้องให้
โดย
อิสระ
น้องเข้าเสียสละ
โดย
เสียสละหาเงินคือว่าออกมาตัดอ้อย
ออกมาตัดอ้อย
คืออันนี้พักพื้นบ่
แม่น เดี๋ยวเช้าก็ไป
ยังเป็นแป้วอยู่เนาะอืม
จักมื้อเลยสาขาล่มนี่
เดือน ยังบ่ฮอดเดือนหนึ่ง สามทิศ
หาก็ได้สามทิศ
ทิศที่สี่ทิศนี้
อืม
ถือว่า
ซาวปลายมื้อ
เกือบแล้วเนาะ ถือว่าไล่เป็นเดือนหนึ่งเลยซะ
ซาวปลายวัน
ตั้งแต่ปีใหม่แรกๆพู้นบ่
แม่น
อืม ตั้งแต่ปีใหม่สองพันสิบสี่นี่
ฮึบ ลงเนาะเสียงดังบ่แม่นง่ายนะรถเจือกไอ้บ่บ่เจือกเองมาสิตาเขาว่าตำกันนี่แฮงบ่เลยคือเคยได้ยินอยู่ตำกันนี่ปังเราได้ตำกันนี่ประสานงานกันนี่อืม
โอ้ อ๋อ ยังบ่เคยจักเทื่อข้อย
มันเตือนเด้ออันนี้เด้อให้มีสติขับรถ
โดย
แม่น
โดย
ให้มีสติ
ไปไสก็ระมัดระวังเนาะ
อันนี้ยังว่าบ่ได้เมาบ่ได้หยังได้
แม่น
คันเกิดกรณีที่ว่าแบบเมานี่แฮง
ตำแล้วหลับล้มหลับเลย
รับเลย ตามรับเลยแล้วก็สิตามแห้งขี่ไว้เตอบ่ตอนลงตอนเจือก
อา
ก็กลางกลางเด้อ บ่ได้ไวปานใดแม่
กลางๆแซงบ่
รถเพิ่นน่ะมาแซงรถทางเรา
แล้วเฮาหลีก
แม่น แล้วก็พากันหลีกลง
หลีกลงสะคองเจือก
จากคลองเลย
อ๋
เลยบัดนี้
เจือกเลย
อ
เขาเพิ่นบ่ได้ลงมาเบิ่งบ่
บ่ เพิ่นขับรถไปเลย
อ่าไอ้สาธิตอะไรอันนี้เนาะ
เพิ่นย้านเป็นโทษมั้ง
เนาะ สาธิต
สวยอีดีเนาะ
ช่วยดี
โอ้ย
ไอ้สาธิตของอันน้องไอ้จอนนี่เด้เรามักเว้าดอกช่วยดีเนาะ
โดย
ถ้าบ่ได้จื้อป้ายรถป้ายหยังเพิ่นบ่
บ่ได้จื้อ ตอนนั้นก็บ่ได้แนมฮอดรถมีแต่
จื้อแล้วมันลงมันก็บืบแล้วเนาะ
แม่นลุกขึ้นมาได้ก็ย่างไปหารถหา
มัน เข่ากระมิบขมับนี่มันกับมันกับมิ่งไปแล้วเนาะมันแตกวะ
โดย
ตกใจอีกแล้วอีกอย่างก็
ใครจะ บ่บ่รับเลยเนาะใครจะตาบ่แตกบ่
มีสติ
อืมแม่น
หยังก็โตคิ้วเคยวะ
แข้งขาบ่หักเนาะยังว่าดี
ยังดียังดีซั่นนี่นะ
แม่น
ถือว่าพลาดเคราะห์ไปปีใหม่
โดย
พลาดเคราะห์พลาดเข็นไป เขาก็เอามาให้บัดนี้เนาะระมัดระวังเด้อบัดนี้เด้อมีสติเด้อ
โดย
แม่น
มีสติในการขับรถขับลางหรือว่าเขาซ่อนกับหมู่กะยากับหมู่ขี่ไว้เนี่ยเขาเตือนหมู่เคยจะขี่ไว้หลายว่าสิ
โดย
ถึงว่าเขาเป็นคนซ่อนกะยา
โดย
เขาต้องเขาต้องเบิ่งน้ำ อ่าที่ขี่ไว้เนี่ยเขาท่วงหมู่รถเขาก็เบิ่งทางมันยากมันหยังรถจักรมีความบ่จำเป็นอย่าขี่ไว้ได้ขาดรถจักรมันซองตีน
โดย
ถ้ามันพลาดบาดหนึ่งแล้วมันเจือกรถ
แม่น
มันเจือกมันโอ้ย
เอานำบ่ทันคันได้เป็นน่ะ
ช่วงยามหนาวท่านประจักษ์บ่ช่วงลม
แม่น แม่น
ว้าปวดบ่ได้ว่าแล้ว
กลางคืนปวด
เป็นต้นกระโต
กลางวันน่ะพออยู่ กลางเพราะว่ากลางวันอากาศมันบ่เย็นปานใด
อืม
เนาะ
มันสิมันก็เข้ากับ
กลาง กลางคืนน่ะนอนบ่ได้เลย
อ่ามันก็เข้ากับการที่เฮาย่างแน่เนาะ
โดย
โดย
ถ้าว่ายามหนาวมันดีตอนนั้นเฮาย่างหัน
เนาะ
แต่ว่ามันสิปวดมันสิ
เจ็บแล้ว
บาดแผลเฮานี่โอ้
อืม
ขนาดเล็บซูนนั่นคิงตัวเองยังอั่นอยากไห้อยู่แหล้ว <laughs> คันยามหนาวนี่
แมนแมน อ่า น้องตุบี้เอาเงินเอาเงินไปให้น้องไปมอบหน้าที่ให้
โดย น้องน้องอ๋อ
ให้เท่าไหร่เนาะ ให้เพิ่นซื้อกินนะ ไว้เพิ่นซื้อกิน กับข้าวซื้อข้าวให้
นะ
เฮ็ดได้เอา อ่าเด็กมีมารยาท
อ่า สามแสนเนาะ
แมน เอาไว้ซื้อกินเด้ออยากหยังก็ซื้อกินรถ
โดย
ข้าวนี่ก็ สอบโอ้พันปลายเพิ่นได้ข้าวแพงเหมือนเนาะ
แพง
พันกว่าเลยเนาะ
แพงแพง แต่ว่า ถ้าเป็นอย่างได้โทรหาเด้อคือบอกกันเด้อ
โดย โดย
ค่าหืดค่ายานะเบิดหลายเติบบ่หั่น
หมู่น่ะเบิดบ่ได้หลายดอก เราน่ะเบิดหลาย เราก็บ่ได้หลายคือกัน ประมาณสามแสนปลาย สองแสน
ลืมถาม แม่ว่าจังไดบาดนี้แม่ผู้อยู่พุ่น
เพิ่นหาก็ให้
เออ ให้แต่ก็ให้แบบเป็นห่วงอะไรเนาะ
โดย
แม่น
แม่น
ให้เป็นห่วงอะไร เพิ่นบ่เพิ่นแฮง เฮ็ดเวียกอยู่พุ่นซ้ำเนาะสิบ่มีสมาธิเฮ็ดเวียกเวียกพุ่นแหละ
ยังเป็นห่วงเราเลยเนาะ โดยเพิ่น
เพิ่น เพิ่นฮ้อนอยากมาเพิ่นแหละ มื้อเรารถลงหั้นโทษแต่ว่า
อื ม
บัตรเพิ่นเบิด มื้อนั้นน่ะ
อืมเพิ่นชอกงานชอกหยังได้หรือบ่
เพิ่นเลย
เพิ่นบ่ได้ตกงานบ่ช่วงนี้
เพิ่น เขาเจ้าเว้าว่ามัน ไอ้ เขาเจ้าหยุด หยุดแต่โดนแล้วยังบ่ได้เฮ็ดอยู่
โอ้อ่ะอ่ะ
อา เนาะ
กันใดกะเป็นกำลังใจให้เด้อคือเรื่องใบตาดินอาจสิอาจสิได้เลยแหละบัดนี้อาจสิได้ใบตาดินแหละเดี๋ยวค่อยลงไปจ่ายเงินเพิ่นอีกบัดนี้แหละถ้ามันออกแล้วค่อยสิเอามาให้เจ้าเด้อใบตาดินขอบทองเด้
โดย
โดย
เพราะว่าผู้นี้ก็เป็นผู้โชคดี
โดย
ที่ว่าค่อยเอาดินให้ยกดินให้
คนทำอิฐอีกเลย
โดย
คนจะอิดบ่
โดย
อ่าให้เรื่องไล่ๆผ่านไปเด้อบัดนี้เด้อมีสติเด้อ
โดย โดย
อ่ามีสติสตังค์
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาได้บัดนี้เนาะ
แมน
โดย
เดี๋ยวพวกข่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
อ่าขอบใจเพิ่นแน่ละขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นแน่ที่ว่าเพิ่นมาช่วยเฮาน่ะ
ขอบใจ
อ่า
ที่มาช่วยน้องกุ้งน้องก้อยที่เมตตาน้องกุ้งน้องก้อย
อ่า ที่เอาเขาเอาเงินให้เนาะ
แม่นที่เอาข้าวเอาเงินให้ ที่เมตตา
อ่า
ขอพระเจ้าอวยพรอยู่ดีมีแรง
อ่าเอาเอาดีใจนำเนาะ
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
เออสาธุอ่ะ
อา สาธุ
สาธุเนาะ
กะ
น้องก็คือกันเด้อ
กินโลดเด้อเจ้าก็คือกันให้
โดย
อืม
เศร้าไวๆเนาะ
แม่น
โดย
ผายเอาออกแล้วบ่พลาย
เอาออกแล้ว
อืมถ้าแต่มันแห้งแล้วบัดนี้เนาะ
ไปไสมาไสก็ให้
โดย
อืม
ระมัดระวังบัดนี้มีสติ
วางได้เสียโชมเด้
แม่นอีกอย่างก็
ใหญ่เริ่มใหญ่เป็นชาวเลยเนาะ
โดยเราก็เป็นผู้หญิงไปไสมาไสก็ต้องระวัง
เป็นผู้หญิง มัดระวังเนาะอ่ะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเด้อ
โดย ไป
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะภารกิจอ่าภารกิจมอบข้าวแล้วก็มอบเงินขึ้นมาโลดขึ้นมาโลดภารกิจมอบข้าวแล้วก็มอบเงินให้อ่าน้องกุ้งน้องก้อยก็จบลงไปเนาะก็มีข่าวร้ายเนาะข่าวร้ายกับมันก็มีข่าวร้ายแล้วก็ปนกับข่าวดีนำมาแหละข่าวร้ายก็คือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะทุก
โดย
แต่ว่าเขาก็บ่ฮู้ช่วงมันเกิดนะจนเพิ่นนั่นเพิ่นจึงบอกเนาะแล้วก็ข่าวดีกับเพิ่นก็บ่ได้เป็นอย่างไรเนาะเพิ่นก็เศร้าเศร้าแล้วแล้วก็เฮาก็ได้เอาข้าวเอาเงินมามอบให้เนาะการน่าอุตนสงสารนั่นแหละเนาะเด็กน้อยก็ใครอยู่ฮู้จักความบางคนน่ะฮู้จักความเนาะ
โดย
อ่าเป็นคนเป็นเด็กน้อยที่จักความอ่าคือสิดุมันนั่นแหละ
ก็ถือว่าโชคดีหน่อยหนึ่งเนาะตู้เนาะ เพิ่นบ่เอาเรื่องเอาราวเดะ
แม่น
เรื่องรถเรื่องรางอะ
แม่นแม่นโชคดีโชคดีเนาะ
โดย
ก็ฝากพี่น้องฝากผู้ใหญ่อ่าเมตตาและก็สงสารน้องเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ฝากอ่าเบิ่งคลิปของตุชิตและก็ทีมงานบุคคลโฆษณาแน่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ตุชิตก็สิได้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพี่น้องพบกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ทีมงานและก็ตุชิตจะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี